พิธีกรตัวท็อปส่งลูกชายเข้าเรียนนานาชาติดังช็อกค่าเทอมครึ่งล้าน โตเร็วมากเผลอแป๊บๆน้อง พร้อมลูกชายสุดหล่อของพิธีกรหนุ่มชื่อดังกันกันตถาวร และภรรยาคนสวยพลอยไอดา ก็ถึงวัยที่ต้องเข้าเรียนได้แล้ว ซึ่งล่าสุดคู่รักกัน พลอยตื่นเต้นดีใจ ที่ได้ให้เห็นลูกชายเติบโตอีกหนึ่งก้าวกับการเอาอกไปใช้ชีวิตข้างนอกพบเจอผู้คนทั้งคู่ได้ส่งลูกชายเข้าเรียนที่ Wellington College International School Bangkok แน่นอนว่าโรงเรียนนานาชาติอินเตอร์แบบนี้ค่าเทอมก็สูงไม่น้อยเช่นกันราวๆ 540 000 905 000 บาทปี ด้านพลอยไอดาได้โพสต์ข้อความถึงลูกชายสุดที่รักด้วยว่า เปิดเทอมวันแรกของเฮียพร้อม 24 สิงหาคม 66 พร้อมคนไทเตวันวันนี้พาไปเจอ teacher ดูห้องเรียนทำความคุ้นเคยก่อนที่จะเริ่มเรียนจริงวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะค่อยๆ ปรับตัวเข้าเรียนเองเลยพ่อแม่ไม่ได้เข้าด้วยเริ่มจาก 1.30 ชั่วโมงก่อน ถือเป็นการปรับตัวทำใจของมามีไปด้วยวันนี้เห็นหนูยิ้มสนุกมีความสุขมามีป๊า ก็อุ่นใจขอให้หนูเป็นที่รักของทุกๆ คน เป็นเด็กน่ารักสดใสเข้ากับเพื่อนๆ และคุณครูได้เป็นอย่างดี และขอให้หนูสนุกสนุกกับทุกๆ การเรียนรู้ ในโรงแรมนี้นะครับ ลูกมามีปะปารักเฮียพร้อมน่าใจหายมากๆเลยหนูโตขึ้นอีกหน step แล้วนะลูกรักโลกใบนี้กว้างกว่าที่หนูคิดมาก มามีป๊าป๊าจะคอยดูหนูเติบโตในทุกๆวันเลยนะครับ คอย support ลูกตรงนี้ เสมอนะครับ ลูกมามีเก่งมาก มามีรู้ว่าลูกทำได้ลูกจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ครับรักพร้อมนะลูกบันทึกคุณแม่คุณแม่มีเรื่องเล่า พร้อมเอง 2 YC maybe พร้อม can play anti babies.